โจมาถ่ายรูปแม่ เดี๋ยวแม่ดูสิเดี๋ยว นี่ ไม่ใช่เดี๋ยวได้แม่ดูสิ นี่ อืมก็แม่ดูให้เฉยๆนี่ยังสิกินมึงนะบอกปุยเดี๋ยวจะบ้องหูนะมึง ไม่มีหรอกแต่กูจะขายมึง มึง แม่ แม่หาให้ แม่แม่หาให้ไต่มาเข้าหูปุยอ่ะ เนาะปุยเนาะ อะไรที่จะถ่ายวิดีโออีก <laughs> ปุยเราไปเล่นเราให้พี่โจถ่ายวิดีโอให้เนาะปุยเนาะ เนาะ ปุยเนาะ ไอหมาไอหมาดีไอหมา รูปหัวใจ หมารูปหัวใจแม่หาให้นะ ปุย มาปุย อยากไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนดีปะปุย ปะปุย เที่ยวที่ไหนอ่ะ ให้พี่ปุยพาไปเนาะ โทรพาไป
ทำหน้า
โจพาไปเนาะ โจพาไป เที่ยวกับพ่อ พ่อถ้ากินไอติมมันได้กินเยอะกว่าเขาเนี่ยไอ้หนานี่รู้มากอีก อืม เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูซิว่าอันนี้อะไร เอา ยังไม่ทันไร แม่ดูเฉย ดูเฉยมึงอย่ากัดแม่นะแม่ตีนะถ้ามึงกัดแม่ไอ้ปุ้ย กูไม่รักมึงนะกูไม่เลี้ยงมึงนะถ้ามึงกัดแม่ แม่จะให้พี่นัทเอาเอาให้พี่นัทไปเลี้ยงด้วยเลย เอาไปอยู่กับพี่นัทเลยถ้ามันกัดแม่ เนาะปุ้ยเนาะ เนาะปุ้ยเนาะ แม่ดูเฉยๆว่ามัน
จะยีฟันทำไมปุย
ก็มันห่วงแม่นี่ <laughs> มันห่วงแต่มันไม่กล้ากัดแม่ทุกวัน แม่หาให้ยังไง พ่อกินยาแล้ว แม่
มันยิ้มหรือว่ามันยิงหรือมันโมโหเนี่ย
มันโมโห <laughs> อะไร มันแม่หาให้ยังไงเอานอนนี่เออเออเออเดี๋ยวกินไอติมไอติม ไอติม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  เป่ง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  น่ากลัวเว้ยมึง เออ ปุยกินไอติมไหมลูก หาหมัดหาเห็บให้มันก็ไม่มีมาปุย มีเหมือนกันนะแต่หาไม่เจอเนาะปุยเนาะ เอ้ย
อืม
อะไรนี่ ตกกระจายหมดเลยเออ